สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดวงบายบูพยาวันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาร,ราราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคําพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคําพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน2567นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำม,มากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ไอดีมาได้ที่ user บูพยานะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่ต้องมาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่บแรกนซสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็ก ถือเหรียญ Two of p e n t a c l e นะครับ Queen of c u p ราชินีถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ n of c u p โอเคครับ, okay, รบไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานในเรื่องของอกลางๆแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับโอกาสของในเรื่องของสิ่งที่คุณอาจจะกำลัง อดทนรอคอยเนี่ยอาจจะค่อยๆมีโอกาสดีๆความรู้สึกมีความหวังนะครับโอกาสของการที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างดูมีพลังงานมีทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการจริงจังนะครับไพ่ในบนี้คือราชินีถือดาบ อาณาจีถือดาบแปลว่าคนที่อาจจะดูจริงจังดูซีเรียสนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการทําการตัดสินใจนะครับการคิดการทำเนี่ยค่อนข้างเบเ็ดเสร็จเด็ดขาดจนเกินไปมันอาจจะทําให้ตัวคุณเองนะครับกับคนที่ปฏิสัมพันธ์ด้วยอาจจะดูมีอึดอัดใจบ้างอะไรแบบนี้บ้างนิดหนึง่งเนาะแล้วในช่วงเนี้ยนะครับการเงินค่อนข้างดูมีอโอกาสในเรื่อง มีรับซ้ายจ่ายขวานะครับการเงินอาจจะดูไม่ค่อยสเสถียรสักเท่าไหร่เด็กถือเหรียญน,นะครับอาจจะมีการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำรรสักเท่าไหร่แต่ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังมีไพ่ฐานข้างล่างอีกนะครับเดีย๋ยวเราเปิดเพิ่มกันเพิ่มเติมอีกเนาะว่าโอกาสของการเงินของคุณจะปรับและดีขึ้นหรือเปล่านะอาจจะต้องพยายามบาลานซ์ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับจากไพ่สองเหรียญนิดนึงเนาะ ส่วนราชินีถือถ้วยคือยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะแล้วก็ยังมีคนที่ยังแบบผลักดันให้กับตัวคุณนะไปถึงนะจุดเป้าหมายความสําเร็จและยังมีบรรยากาศในเรื่องของการคิดการทํางานต่างๆกับเพื่อนร่วมทีมร่วมงานอาจจะยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีแต่อย่างที่บอกว่าอย่ากเทรนตรงอยากคิดอยาตรงเกินไปให้เราพยายามอารมณ์อร่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าโอกาสของความสําเร็จระหว่างคุณกับเขานะครับ ที่ทำร่วมกันเนี่ยอาจจะยังถึงนะจุดเป้าหมายความสําเร็จได้นะขอให้คุณแค่อาจจะไม่ต้องซีเรียสจริงจังเกินไปทุกอย่างก็น่าจะเปิดรับและเปิดใจกันก็โอเคมากขึ้นนะครับความสําเร็จย่อมเข้าหาตัวคุณได้ค่อนข้างแน่นอนเลยนะครับที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของไพ่นะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวมังกรลักขนามังกรด้วยนะครับ ไพ่ใบ,บแรกแถวล่างได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนาะทั้งราชินีถือถ้วยแล้วก็คิ่งถือถ้วยโหสิบถ้วยมาแล้วนะครับเดฟสามดาบแล้วก็เป็นไพ่ดีเอ็มเพรสอิทธิพลใต้สำหรับเป็นไพ่ขุนศึกนะครับหรือเอ็มเพรสนั่นเองเนาะโอเคมาทั้งเอ็มเพรสมาทั้งดีเอ็มเพรสเลยนะมาทั้งราชินีถือถ้อถวยแล้วก็กิงถือถ้อถวยนะครับ อัศวินถือถ้วยก็ปรากฏขึ้นมาเนาะโอ้โหแสดงว่าถ้วยเนี่ยมีพลังงานที่ดีมากๆเหลือแต่เด็กถือถ้วยที่ไม่ได้ขึ้นแต่ขึ้นสิบถ้วยแทนแสดงว่าภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณหลังจากสิ่งที่คุณอาจจะดูมีปัญหามีความผิดหวังสามดาบเนาะมันอาจจะทําให้คุณค่อนข้างที่จะมีเนกาทีฟในเรื่องของการแบบป้องกันตัวก็คือไพ่ราชินีถือดาบเนาะมันอาจจะทําให้เราค่อนข้างดู แข็งกระด้างไปนิดหนึ่งแต่มันมีไพ่ดีเอ็มไพรสเกิดขึ้นแปลว่าถ้าเราพยายามแบบ อารมณ์อร่อยคิดหรือทําอะไรเนี่ยควรที่จะต้องแบบเหมือนไตรตรองตึกตรองให้ดีนะครับอ่อ,อนหวานอ่อนโยนนะครับเป็นมิตรกับบุคคลอื่นอันนี้อาจจะช่วยทําให้เรามีสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันในช่วงของเดือนนี้นะครับคืออยากจะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะไปถึงนะจุดเป้าหมายความสําเร็จได้มีไพ่จัก,กรพรรดิหรือ h ด Emperor เกิดขึ้น h e e เ p e ร o r เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะมีการงานมีการแบบโปรโมท นะครับหรือว่ามีในเรื่องของการได้รับตําแหน่งนะครับชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆได้มีไพ่ดีเอ็มเพรสได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่ดีนะครับเพราะดีเอ็มเพรสเนี่ยเป็นตัวแทนของความสําเร็จเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งเป็นตัวแทนของความสุขความสมหวังก็เลยทําให้ตัวคุณนะ่ะมีโอกาสที่จะมีความแฮปปี้ได้ครับยังไม่พอมีไพ่สิบถ้วยมาอีกนะประว่าทุกอย่างมันจะแบบเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้น หวังเอาไว้แต่อย่าคาดหวังจนเกินไปให้ค่อยเป็นค่อยไปถ้ามันถึงจุดนะที่คุณจะได้มันก็จะได้เองแต่ถ้าเกิดเรามาคาดหวังบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะของความกดดันหรือว่าภาวะของความรู้สึกที่เราอาจจะแบบคิดแล้วก็ตัดสินใจหรือทําอะไรเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์จนเกินไปหรือว่าอาจจะเถ็นตรงกับในเรื่องของความรู้สึกมากเกินไปเพราะเราอาจจะ กันเพราะกลัวการสูญเสียมันอาจจะทำให้เราอาสูญเสียไปจริงๆก็ได้ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าโอกาสของคุณนะมันมีแต่แค่อย่าไปคาดหวังจนเกินไปให้เอาแต่ว่าเราเป็นกําลังใจที่เราจะไปถึงนะจุดเป้าหมายทําในสิ่งที่ดีทําในสิ่งที่ควรนะครับแล้วคุณจะไปถึงนะจุดเป้าหมายความสําเร็จได้สิบถ้วยแปลว่าความรู้สึกความอบอุ่นความรู้สึกในเรื่องของการทํางานความรู้สึกในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของครอบครัว มันมีโอกาสที่จะมีความสุขมีความสมหวงังมีความแฮปปี้ดีนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ มีโอกาสได้ตําแหน่งชื่อเสียงกิติยศมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการทําธุรกิจทําการค้าสิ่งต่างๆก็ประสบความสําเร็จการกินการอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีขึ้นถึงแม้การเงินอาจจะได้แค่เด็กถือเหรียญน,นะครับเด็กถือเหรียญแปราว่าการเงินที่อาจจะดูเหมือนกับได้มามันก็ต้องหมุนออกไปสักนิดหนึ่งจากไพ่2เหรียญแต่ว่ามันมีไพ่ดีเอ็มเพรสเกิดขึ้นดีเอ็มเพรสเนี่ยเป็นตัวแทนของเศรษฐีนี่ดังนั้นเนี่ยแประว่าตัวเราเองอะ ก็ไม่ได้แบบลำบากอะไรมากขนาดนั้นหรอกคิดว่านะครับการเงินค่อนข้างดีบันบาบรานซ์สมดุลได้นะครับไพ่ใบน,นี้คือมันอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยเท่านั้นเองส่วนไพ่ใบน,นี้คือเพจออฟเพนทาโก้คืออย่างน้อยอะ่ะถึงแม้คุณจะมีรายได้คุณมีรายจ่ายแต่คุณก็มีเงินเก็บนะเพราะเด็กถือเหรียญคือการเก็บอ,อมนะครับคือเราจะมีเงินเก็บอยู่พอในระดับหนึ่งอะ่ะถึงแม้มันจะไม่เยอะแต่อย่างน้อยมันก็มีเงินเก็บหมุนช้ยได้ ดีขึ้นนะครับดีที่มีเอ็มเพรสไม่งั้นการเงินของคุณก็อาจจะแย่อยู่พอสมควรนะครับแต่ดังนั้นก็ถือว่าโอเคในเรื่องของการงานดีขึ้นแล้วนะครับความสําเร็จก็มานะแล้วก็มี t h เอ็มเพรสมาด้วยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีความสมหวังได้และใครที่มีความรู้สึกที่ผิดหวังบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจาก3ดาวนะครับมันอาจจะเป็นในัษณะของการที่ตัวเราเองคาดหวังกับสิ่งที่มันแบบ อยากจะให้ทุกอย่างมันดีมันมีโอกาสดีก็จริงแต่มันไม่ได้ทุกคนไงเราไม่รู้นะครับเราไม่สามารถมาจับฉลากแล้วเราจะรู้ได้ว่าใครดีใครไม่ดีแค่เราทําวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็น วันของเราเนาะดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามันมีไพ่ใบนี้คืออัศวินถือถ้วยคุณอาจจะมีกําลังใจมีความรู้สึกดีๆได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีต่อใจเข้ามานะไพ่บอกแค่ว่าตัวคุณเองอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการทํางานนะครับการ ร่วมหุ้นกันลงทุนต่างๆก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นนะแต่ใครร่วมหุ้นลงทุนพาร์ทเนอร์ต่างๆอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์ก่อนเพราะมันมีไพ่สามดับด้วยบางครั้งเนี่ยอาจจะถูก หากหลังหรืออาจจะดูเหมือนกับมีนอกมีในอันนี้ต้องตรวจสอบนะครับในเรื่องของการทําบัญชีนะครับต้องใช้ความรอบคอบราชินีถือดาบคือการรอบคอบการเอาจริงเอาจังไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าผมไม่เห็นแก่เพื่อนพ้องไม่เห็นแก่ญาติพี่น้องก็คือพูดง่ายๆความถูกต้องนะครับเราต้องตรวจสอบเพื่อผล ประโยชน์ของตัวคุณเองแบบนี้ก็น่าจะดีแล้วทุกอย่างจะค่อยๆกลับมาโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับการทํางานก็เริ่มจะมีการเข้าขาการลงตัวกับบุคคลอื่นได้ดีขึ้นแต่ถ้าจริงจังเกินไปก็อาจจะทําใหา้มีปัญหาเกิดขึ้นได้อัน,นี้ก็ต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงเพราะว่ายังไงการงานของคุณก็เติบโตพัฒนาแล้วก็ไปในถึงขั้น าราชานะครับ the emperor นั่นเองเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนการเงินก็ถือว่ามีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ค่อนข้างดีมีเงินเก็บนะครับแล้วก็อาจจะมีรับซ้ายจ่ายขวานิดหนึ่งมีไพ่เดทด้วยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพมีโอกาสของการเดินทางไกลนะครับเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีวังกรลัขนามังกรเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่ืมกดไลค, like, ค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามประการใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับ ขอบคุณคราม